สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม เอ่อผู้ติดตามช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับเอ่อคลิปนี้พ่อลูกสองก็ออกหมายนะครับผม พ่อลูกสองก็ได้ซัดไปแล้วนะครับผม แล้วก็บ่โดนนะครับเป็นปลา อ่าบ่ฮู้นะครับผมเป็น เงาดำๆนะครับ รู้สึกว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ พ่อลูกสองก็รีบนะครับผมมา เอา กระสวยกับลูกดอกนะครับผมเพื่อที่ขึ้นยางใหม่นะครับขึ้นลูกใหม่นะครับผม กระเทิงฝ่าวนะครับย่านปลาหนีก่อนนะครับพี่น้อง ก็พยายามปลดเชือกปลดหยังนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับผม ใส่เข้าไป แห้งฝ่าวแห้งสานะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็ใส่ใส่แหละครับ ปลาก็บ่รู้ว่าอยู่บ่อยู่นะครับผม เพราะว่าตอนยิงเนี่ย ปลายังวนกับลูกดอกอยู่นะครับเพราะว่าพ่อลูกสองยิงบ่โดนนะครับมันมาปลามาน้ำลึกนี่ครับผม พ่อลูกสองก็ไปอีกนะครับผม ก็ไป เหลียวเบิ่งนะครับไป หาอีกบ่เห็นนะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าไปทางใดแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้งๆแล้วนะครับ ก็อากาศก็หนาวนะครับผมลมก็แรงนะครับพี่น้อง พ่อลูกสองเบิ่งแล้วก็บ่เห็นนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับผมแต่ว่าก็สิเฝ้าเบิ่งนะครับพ่อลูกสองมั่นใจว่าจั่งใดก็มาอีกแน่นอนนะครับผม เพราะว่าปลาขึ้นมาเล่นหาดนะครับหาด หาดก่อนสิฮอดปากน้ำนะครับพี่น้องแป้นแป้นนะครับ ลึกประมาณ เอ่อเหนือหัวเข่าขึ้น
ของใหญ่ครับพี่น้อง มาน้ำลึกๆครับ เขาพันแล้วครับอู้กดบ่ทันพี่น้อง พ่อลูกสองยิงนัดแรกนะครับบ่โดนนะครับพ่อลูกสองก็เลยถ่ายอีกนะครับ กะว่าสิมาอีกนะครับมาอีหลีนะครับพี่น้อง เขาปลาแล้ว บ่กล้าดึงนะครับ เดี๋ยวสิได้ลงเอานะครับผม เฮ้ย เหตุการณ์แล้วพี่น้องคือของใหญ่ บ่ได้ช็อตยิงนะครับแต่ว่า ก็ได้ตัวนะครับผม ลงเอาเลยนะครับผม เพราะว่าไก่คำแล้วไม้ที่แตกนะครับ ไม้แตกก็สร้างมันนะครับ
นะครับลงไปเอานะครับผมน้ำก็เย็นเย็นนะครับพี่น้อง ปลานี่ดึงเขาในกอไผ่เลยนะครับกอไผ่ใต้น้ำนะครับผม นะครับ เป็นกอไผ่ใหญ่นะครับ พ่อลูกสองก็ค้ำไปตามนะครับจับไปตามเชือกนะครับผมนำไปนะครับผม แล้วไปนี่ก็จับบ่ได้เลยนะครับผมพี่น้อง ดึงเชือกพันดึง ดึงแห้งนะครับพี่น้อง นะครับพ่อลูกสองก็เลยกลับขึ้นมาตั้งหลักใหม่นะครับ ไปถอด เอ่อแว่นกับ ผ้าโพกหัวออกนะครับผมแล้วก็ลงใหม่นะครับ ไล่สายลงไปใหม่นะครับผม น้ำลึกนี่ท่วมหัวนะครับพี่น้อง ท่วมหัวละพ่อลูกสองก็ดำลงไปนะครับ ตามเชือกลงไปเรื่อยๆนะครับ เชือกก็สับสนเลยนะครับผมปลาพัน มั่วนะครับมั่วเลยพ่อลูกสองก็นำหานะครับผม นำหาไปเจอปลาแล้วก็จับบ่ได้นะครับปลาก็ ออกไปอีกนะครับผมพ่อลูกสองก็ดำนะครับดำตามลงไปเลยนะครับผม ดำตามลงไปนำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ไปขึ้นไปแล้วก็ ไปโผล่ขึ้นนะครับพ่อลูกสองโผล่ขึ้น เอ่อ อยู่ใต้ผักเกษตรน้ำนะครับผม บูขึ้นเอ่อพ่อลูกสองโผล่ขึ้นเกือบบ่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> นะครับแล้วก็ มุดดำลงไปอีกนะครับผม นำหาปลานะครับ นำอยู่บัก เป็นเวลานานเลยนะครับผม นำ หานะครับ สิจับได้ก็บ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้มาจับเชือกนำ นะครับตามลงไปใหม่อีกนะครับ แล้วก็ดำลงไปอีกนะครับพี่น้อง ปลาตัวนี้แห้งนะครับผม จับยากนะครับผมที่จับได้ก็บ่ได้นะครับพี่น้อง พ่อลูกสองก็พยายามอยู่หลายเทื่อนะครับ กว่าที่จับโตขึ้นมาได้นะครับผม จับโตขึ้นมาได้แล้วก็ดึงมายากอีกนะครับพี่น้องปลากระดิ่นนะครับ ดึงมายากเพราะว่าเชือกไปพันกันกับกอไผ่นะครับผม น้ำก็ท่วมหัวนะครับ ก็ดึงดึงดึงทั้งไหวนะครับลอยมาเรื่อยๆนะครับ สิมาหาน้ำตื้นนะครับผม พ่อลูกสองก็จังสิยืนได้นะครับพ่อลูกสองยืนได้แล้วนะครับ ก็สิเอาโตนะครับ ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าก็คาเชือกนะครับเชือกติดนะครับ ก็ดึงเรื่อยๆนะครับผม ดึง ตอนนี้หลอดนะครับหลอดก็ตกน้ำนะครับผม ตกลงไปใน เอ่อตกจากสะพานนะครับลงไปในน้ำเลยนะครับ พ่อลูกสองก็เหลียวหาบ่เห็นแล้วครับเหลียวหาดอดหลอดนะครับผม ก็ดึงดึงปลามาเรื่อยๆนะครับ เชือกก็ เป็นเชือกนะครับผมร้อย สิบปอนด์นะครับ พี อี ร้อยสิบปอนด์นะครับดึงบ่ขาดนะครับพี่น้อง เบิ่งกันชัดๆอีกเทื่อนะครับพี่น้องนี่นะครับ ได้ปลานะครับ ก็ใหญ่นะครับ ปลานวลจันทร์นะครับ อาจจะเป็นปลานวลจันทร์นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผมหมานแล้วครับมื้อนี้ ไปครับ ปลานิลนะพี่น้อง
โดนครับ ใส่สวยนะพี่น้อง ไต่เลยนะครับ ถอดสีทันทีเลย <laughs> กลายเป็นสีขาวเลยนะครับ ยอด โดนคือเก่านะครับโดน โดนเหมือนเดิม โอ้ตัวนี้สิเป็นตัวผูนะครับพี่น้อง ลงเอากันนะครับ เพิ่นเปิดช่องไว้นะครับ โอ้เต็มเต็ม นี่นะครับใส่ปลานะครับ นี่นะครับ เต็มเต็มครับไม้นี่สองแต้มแล้วนะครับผม โอ้ใส่สวยพี่น้อง เขาเต็มเต็มเลยนะครับ เขา หันข้างนี้นะครับผม เขาคางเต็มเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่กับประมาณสองตัวโลนะครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวชมกันต่อนะครับพี่น้อง ว่าจะมีแต้มอีกบ่นะครับ ในเวลากลับแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม นี่นะครับเป็นแต้มมื้อนี้นะครับผม ก็เป็นปลานิลนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนี้น้อยๆนะครับ <laughs> ตัวนี้น้อยๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ใส่ใหญ่กว่าหมู่นะครับผมเป็นปลา นวลจันทร์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับ ปลานิลนี่ก็ได้ไทยแน่บ่ได้ไทยแน่นะครับพี่น้องแบตเบิดนะครับผมผมก็พอลูกสองผมก็ลงมาเปลี่ยนนะครับผม มื้อนี้ก็มันอยู่นะครับผม นะครับ นี่ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปยิงปลานะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองบันดอน ออกไม้กะสินะครับถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ขอลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผมขอบคุณครับ